สวัสดีค่ะ สวัสดี <coughs> เอ้ยไม่ใช่สิ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะนี่เราอยู่ในช่องของ The Highlands ค่ะซึ่งจะมาเล่นเกม Super Sus เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งจะมาเล่นเกม Super Sus อี พี ที่สามนะคะ จะเป็นอะไรเนาะฉันถึงเลเวลเก้าสิบเอ็ดแล้วว่าเป็นอะไรบอกเอ๊ะ อุ้ยฉันได้รางวัลไปแล้วนี่ไง ลื่นไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ฉันอยู่ข้ามนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ตอนนี้ฉันอยากเติมเกมอ่ะ ฉันอยากเติมเกมอ่ะ ไปที่เติมเกมก็ปะเติมเกมเลยด้วย TrueMoney ตังค์ฉันหมดแล้วว่าเป็นอะไรบอกปะมากดเลย ฉันกดสั่งซื้อแล้วฉันเติมเกม ฉันเติมเกมเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็บอกเขาว่าเติมเงินสำเร็จอ้าว นี่ไงเติมเงินสำเร็จสามสิบบาทก็บอกมีสามสิบบาท ก็บอกมีสามสิบบาทอ่ะ มาก็เหลือสี่ร้อยสามสิบแปดบาทเดาทอง ก็ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันเอาไปนี่เฉยๆวายตังค์ฉันหมดแล้วว่า โอ้โหย คุณจ่ายเงินสิบเอ็ดบาทให้ TrueMoney Wallet เป็นอะไรมากปะเติมเงินทำไมเนาะไม่ใช่เติมเงินทำไมเนาะ มาจะเป็นอะไรไปดูกัน ฉันจะเป็นฆาตกรบ้างนะจะได้เป็นไหมอ่ะ จะได้เป็นไหมอ่ะ โอ๊ยต่อยฉันทำไม ฉันเป็นสีทองก็ดีอยู่นะเพราะฉันชอบสีทอง ฉันเหมือนจะใส่ทั้งชุดเนาะเอาแล้วเปิดเสียงนี้หาพ่อหาแม่มึงอะ ไอ้นี่ แต่เสียงฉันดับเลยอะเป็นอะไรบกปะ ฉันเลเวลเก้าสิบเอ็ดก็เลยได้เป็นเลเวล super pass เลย โอ้ my god เป็นอะไรอ่ะ เราเป็นฆาตกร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  จักรพันธ์นี่ดี ฉันอยากเป็นฆาตกร เป็นกับสีแดงด้วยที่ใจดีสีแดงใจดีเหรอ ฉันขอเอาไฟกูไงฉันขอฉันเป็นคนที่ชอบปิดไฟอุ้ยฮะฮะฮะ ฉันว่าเพื่อนเห็นแน่ๆ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ อ้าว โอ๊ย โอ้ my god สีชมพูโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ ว่าสรุปหน้าดูนินจาค่ะนินจา มันมีนินจาและตาเนี้ยฉันขอดูท่อแบบนึง ฉันขอดูท่อโอ๊ยฉันจะดูตรงนี้ทำไม เดี๋ยวก็ตายหรอก อุ้ย ฉันฆ่าได้อีกคนนึงอ่ะ ใครก็ได้คนหนึ่งเรียกมาเรียกเรียก เอาไม่มีความหมายเลยเรียกโอ้ยเรียกตรงนี้เรียกตรงนี้ อ้าวอ้าว ฉันโหวตเองก็ได้ ฉันเป็นนายอำเภออย่า ตอนนี้โอ้ยมีนายอำเภอฉันเป็นนายอำเภอ ฉันบอกว่าฉันเป็นนายอำเภอดีกว่าฉันเป็น อ้าว ผิดเลยฉันเป็นนายอำเภอไม่ใช่มันนี่ไม่ใช่มาไอ้นี่ไม่ใช่มาลูกเรือฉันเป็นนายอำเภอนะเว้ย ฉันฆ่าคนที่แบบว่า ดีแล้วก็แบบ มันก็แบบมากๆฉันไม่ได้เล่นกับเออใครก็ไม่รู้นะ โตก็ไม่ได้เล่นถ้าโตเล่นก็จะไอ้นี่แหละ <coughs> โอ้ฉันไม่ได้เป็นเนาะเขาบอกว่าฆ่าอินทิพลเองมั่วและคุณมั่วและคุณมั่วและ เขาไม่ได้เป็นแกอย่ามามั่วแกอย่ามั่วอย่ามั่วได้ปะ ที่นี่ อะไรมากปะ เป็นอะไรนี่นะ อ้าว โอ้ยฉันโดนโหวตออกเป็นอะไรบ้างปะ ตอนนี้ก็เล่นกับเพื่อนฉันค่ะคนมีตั้งมีตั้งสิบมีตั้งเก้าคนมี มีเพื่อนฉันนั่นแหละเป็นเพื่อนฉันเก้าคน เอาเพื่อนไม่พูดเหรอ เพื่อนไม่พูดเหรอ มาเป็นอะไรนะ อยากเป็นเอ้ยฆาตกรนะ เอา ฉันเป็นฉันเป็นนักย้อนเวลา <laughs> ฉันเป็นนักย้อนเวลา ฉันเป็นนักย้อนเวลา ฉันจะได้ย้อนเวลาไง ว่าฆาตกรใครฆ่าก็เพื่อนช่วยคนตายได้ ตอนนี้เพื่อนฉันกำลังจะไปนี่ อย่าเจ้าหญิงอย่าเจ้าหญิง ก็เพื่อนฉันมีเจ้าหญิงเซากาแฟกาฟิลกาโมเอ้ยไม่ใช่กาโมสิ เทวดาผีคนที่แล้วก็ผีเสื้อคนที่สิบเก้าแล้วก็ผีคนที่สิบแปดเนาะแล้วก็ผีคนที่สิบหกด้วย แล้วก็เจ้าชาย มาไม่รู้ว่าใครเป็นนะโอ๊ย อ่ะกดย้อนเวลา โอ๊ย แกย้อนเวลาห่ำพ่อมึงเหรอ ฉันว่านะเพื่อนฉันไม่พูดหรอกเพราะว่าฉันไม่ได้เปิดเสียเอ้า ไอ้เจ้าชายนี่เจ้าชายฆ่าฉันทำไม แล้วก็ผีคนที่หก report เซาครับ ฉันตายแล้ว คือตอนนี้ฉันไม่ได้เปิดไมค์ค่ะทุกคนก็ฉันเปิดแค่การโทรค่ะทุกคน แล้วเพื่อนฉันไม่พูดอ่ะเพื่อนฉันไม่พูดมีเก้าคนเนี่ยทำไมไม่พูดอ่ะ ทำไมไม่พูดฉันไม่ได้เปิดไมค์เหรอ เปิดเสียงแล้วก็ไม่พูดอุ้ย จริงๆฉันไม่ได้เปิดเสียงนั่นเองเสียงการโทรอ่ะ ฉันไม่อยากให้เพื่อนฉันพูดนะเพราะไม่งั้นคิดว่าเสียงเสียงแบบติดลิขสิทธิ์อ่ะ ฉันคิดว่า ตอนนี้อ่ะ <coughs> ตอนนี้ก็ เทวดาบอกว่ารอหมอชุบก่อนไม่ใช่มากดโหวต ก็ถ้าเพื่อนฉันอ้าว <coughs> โอ้ยไม่มีผีกูที่กล้าไปโหวตผีกูจะโผกเพื่อ โหวตเพื่อ เอ้ยอันนี้ก็เรียกว่าเพื่อนฉันค่ะทุกคน ไอ้เซาก็เล่นนะแต่จริงๆเซาน่าจะไม่ได้เล่น <laughs> เซาเล่นนั่นแหละ <coughs> เซาขอตามเออ กาแฟดีกว่า กาแฟมีอะไรกับพวกกับสารภาพกับหนูไหม ฉันย้อนเวลาไม่ได้อะกาแฟ กาแฟช่วยไม่ได้หรอเจ้าใส่มันฆ่าหนูว่ะเจ้าใส่ฆ่าหนู ไอ้ดิเจ้าใส่มันฆ่าหนูว่ะ ฉันจะไม่ได้ทำอะไรเลยอะเจ้าใส่นี่ก็ฆ่าฉันน่ะอุ้ย ไฟดับครับกาแฟก็เราจะไปแก้กาแฟก็เราจะไปแก้แล้วก็เจอกับเจ้าหญิงเจ้าหญิงจะฆ่ากาแฟไหม เจ้าหญิงฆ่ากาแฟไหม เจ้าหญิงจะฆ่ากาแฟไหม ไม่ฆ่าโอ้ย ฉันคิดว่าเจ้าหญิงน่าจะเป็นนะถ้ากาแฟตายก็เจ้าหญิงเป็นนะ ผีคนที่สิบหก <coughs> เราเรียกว่าสิบหกก็ได้นะ ไอคนนี้มันชื่อว่าสิบหกไอที่เป็นสีแดงอะ สามคนก็แล้วอ้าว โอ้ย จริงๆถ้าเป็นจริงๆถ้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงจะบอกว่า แกออกไปเลยเฮ้ยน่าจะใช่มั้งเจ้าหญิงจะบอกว่าแกออกไปเลยผีแกออกไปเลยสิบหกกล้ากาแฟต่อหน้าต่อตาได้พูดอย่างเงี้ย แต่ฉันไม่อยากแต่ฉันไม่กล้าเปิดเสียงอะว่าไม่งั้นเพื่อนฉันได้ยินแน่ๆ เพราะว่าถ้าใครตายแล้วค่ะทุกคนห้ามเปิดมาในขาดเนาะ ไม่ในการโทรเลยฉันไม่ได้เปิดไปอันนี้แล้วก็เสียงนี้ ถ้าเปิดไว้แค่อันนั้นก็ได้ยินแล้ว ก็ถ้าใครตายก็ปิดไมค์ค่ะทุกคนเพราะไม่งั้นอ่ะ บอกไม่งั้นมันจะมีการเฉลย <coughs> เพื่อนฉันไม่พูดอ่ะ อะไรอ่ะทำไมเพื่อนฉันไม่พูด ตอนนี้เหลือกับฟิลเจ้าชายสิบหกเจ้าหญิงแล้วก็ไอ้สิบห้า ที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ตายนอกนั้นตายหมดเลยผู้หญิงตายหมดเลยอ่ะแต่มีผู้ชายตายสองคนนะมีเซากาแฟที่เป็นผู้ชาย กาแฟตายอ่ะหนูจะทำอะไรไม่ได้แล้วว่ากาแฟ หนูไม่อยากลวนฆ่าแล้วลวนฆ่าฉันเลยเลยอ่ะกาแฟฆ่าหนูไม่กาแฟอ่ะ โอ้ยฆ่าเพื่อนเพื่อนกูทำไมเนาะ <coughs> หนัง โอ้ยสิบหกออกเลยสิบหกออกเลยสิบหกเป็น สิบหกเป็นสิบอ้า ผมไม่ได้เป็น อ้าว โอ้โหเกมจบ โอ้ย เพื่อนฉันนี่ก็ เก่งก็เกิน
สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอน
เป็นอะไรมากปะ ไอ้นี่ก็ตาต่อไปเพื่อนฉันจะพูดอะไรไปดูกันจริงๆอ่ะคือฉันอ่ะ คือฉันอ่ะพูดเป็นชื่อคนสวยค่ะทุกคนจริงๆอ่ะ จริงๆฉันอ่ะพูดเป็นเสียงสูงกับเสียงต่ำค่ะทุกคนเพื่อจะได้ เพื่อจะได้กลายเป็นเพื่อนฉันแล้วก็พูดอันนี้มันจะดีนะไปดูกันว่าให้ไปแบบไปดูกัน ฉันกดไปหมดดีแล้วกันเพราะว่าเล่นมันก็ต้องเป็นหมดดี ไปสิ โอ้ย น้ำติดคอ ลืมน้ำติดคอ มาแล้วเหรอ ก็ฉันมาแล้วไง โอ้ยทำไมเองต้องพูดดังเลยไอ้เจ้าหญิงอ้าวก็พูดดังอยู่เลยดิ
โนอามาแล้วเหรอ
หนูมาแล้ว โอ้โหเจ้าหญิงฟ้าอีกแล้วโอ้โหเจ้าหญิงฟ้าโคตรสวยอ่ะก็ฉันสวยอยู่ไง ใครเป็นกันนะ ใครเป็นกันนะ ฉันเป็นจักรพรรดินีอีกแล้วฉันเป็นกับใครดีนะ ฉันเป็นกับ สิบแปด โอ้ my god ฉันเป็นกับสิบแปด สิบแปดมีอะไรจะฆ่าเขาไหมสิบแปดเข้าค่ะไหมมาตามเขามา ปิดไฟเอ้าผีสิบแปดปิดไฟทำไมเนาะฉันก็จะเขากำลังปิดไฟแล้วเองปิดไฟก่อนนะ โอ้โห เองปิดไฟก่อนไม่ต้องแก้ไฟปิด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  อุ้ย ปิดประตูห้องไฟได้ไหม เปิดไฟสำเร็จแล้วก็เราฆาตกรแล้วก็ดูลูกมามารู้ว่าจะฆ่าลูก อายเจ้าหญิงหัวทำไม
กดเพื่อ
กดเพื่อ ก็ตอนนี้ฉันก็ต้องกดก่อนค่ะทุกคนฉันต้องกดก่อนเพราะว่าเห็นเจ้าหญิงเห็นเทวดาฉันตายแล้วว่ะเทวดาตายตรงเออ น่าจะเป็นห้องไหนไม่รู้ เอา แล้วไอ้หัวเพื่ออะไรอ่ะ อ่ะก็จะกดมาไอ้นี่ไง กดเพื่อ อ้าว
เอื้อ
เอา
อ้าว สิบแปดโดนฆ่าเฉยเลยเหรอ
สิบหกไอ้ควาย
อ้าวสิบหกเหรอ สิบหกโดนเดาโอ้
เอ้ยสิบหกโดนดาวเลย เอาหัวฉันทำไมอ่ะตอนนี้ต้องเรียงฟ้าก็เรียกหัวเรียงฟ้าก่อน หัวฉันทำไมฉันไม่ได้เป็นเกมั่วแล้วนะผีไอ้สิบเก้า แกมั่วและแกมั่วและอะไรอย่ามามั่วอย่ามามั่วฉันไม่ได้เป็นจ้ะ เฮ้ยฉันต้องฆ่าไอ้สิบเก้าแล้วสิบเก้ามันเรื่องสงสัยฉันเนี่ยสิบเก้าตัวตายแน่มึงตายแน่ มึงตายแน่มึงฉันจะตามคุณไว้ ฉันจะตามมึงไหมฉันบอกว่าไอ้ผีไอ้สิบเก้าจมคิดว่าจอมตะกร้า จอมตะกร้าเนี่ยบอกว่ามีจอมเข้ามาแล้วก็เป็นคำว่าตะกร้าเอาตะกร้ามาเอาจอมใส่ลงไปเหรอ ฉันต้องฆ่าสิบเก้าดีกว่าอุ้ย ฆ่าทันฆ่าทัน ฉันต้องเรียกโอ๊ย คือ
คือตอนเนี้ย เหมือนจิ้งฟ้าน่าจะเป็นเว้ย
อะไร แกมั่วแหละฉันเป็นได้ยังไง
เพราะว่าเราเห็นเมื่อกี้ เห็นที่ที่หญิงฟ้าเว้ย มันอยู่กับผีคนที่มันอยู่กับสิบเก้า เมื่อกี้คนสุดท้ายด้วย
ฉันไม่ได้เป็นอ่ะฉันทำ quest ตรงห้องสื่อสาร แล้วฉันก็เดินมาตรงห้องคนขับ
อ้าว
หัวฉันทำไมไอ้สิบแปด วิ่งไฟวิ่งฟ้ามากอะ สงสัยผมเพื่อฉันบอกว่าไม่ได้เป็น
เดี๋ยวจะให้โอกาสก่อน ถ้าเห็นจิ้งฟ้าฆ่าอีกจิ้งฟ้าเป็น
เออได้เลยจับตาดูไว้เลยฉันไม่ได้เป็นหรอก โอ้ยเสาตายแน่เสาต้องตายแน่เพราะว่าจริงๆเสาน่าจะไม่รู้ว่าฉันเป็นหรือเปล่า อันนี้ฉันเล่นกับเพื่อนตัวเองนะเฮ้ย จริงๆเพื่อนตัวเองก็อยู่จังหวัดกรุงเทพนั่นแหละอยู่ที่กรุงเทพแต่ฉันเดี๋ยวอยู่ที่ชลบุรี เพื่อนคนอื่นกรุงเทพหมดเลยกรุงเทพกรุงเทพมหานครอะ กรุงเทพมหานคร โอ้ยเสาตายแน่เสาไอ้เสา อ้าว นั่นไง ฉันบอกที่ฟ้าต้องเป็นโอ้โห
โอ้โหน้องอาร์มเอ้ย
เอ้า ชนะด้วยกันนะพึ่ง เอ้า โอ้ฉันชนะด้วยกันเนาะ น้องใหม่อย่าพูดลูกไปไปไป
น้องอาร์มแม่งแบบโคตรแบบเนียนมากอ่ะ
เอาก็ฉันไม่ได้เนียนเนาะหนูไม่ได้เนียนหนูแบบไอ้นี่เฉยๆแกอย่ามั่ว แกอย่ามั่ว เออ
ก็บอกแล้วจริงฟ้ามันต้องเป็นมันเป็นจริงด้วย
ก็ก็หนูไม่ได้เป็นน่ะ จะมั่วได้ไง เปลี่ยนชื่อยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วไง
เนี่ยทุกคนเปลี่ยนหมดเลยทำไมฉันทำไมไม่ให้ฉันเปลี่ยนเนาะ พี่ก็จริงไฟไม่ให้เปลี่ยนอ่ะ ก็ไอเปลี่ยนชื่ออ่ะเปลี่ยนชื่อกันหมดเลย เอา เริ่มแล้วใครจะเปลี่ยนบ้างไปดูกันเออไปดูกันเลยเนาะเทวดา โอ้ยยิงไฟอีกแล้ว
น้องอาร์มอีกแล้วเหรอ เป็น วี ไอ พี ปะเนี่ย
ก็ฉันเป็นก็หนูเป็น วี พี ไง ตอนนี้ใครเป็นกันนะโอ้ยทำไมฉันเสพทาวะ จักรพันธ์อีกแล้วฉันเป็นจักรพันธ์อีกแล้ว ฉันเป็นจักรพันธ์อีกแล้วจักรพันธ์อุ้ยไปกับไอเซาด้วย ไปกับไอเซาด้วยโอ้ my god ไอเซาเป็นผู้คุมวิญญาณ ถ้าเซาตายเซาจะสามารถเกิดใหม่ได้เนาะถ้าโดนถ้าโดนใครฆ่าแล้วก็ตายไปแต่คนเดียวอะ โอ้ยโจ๊กเกอร์ สิบหกกำลังเดินไปกาแฟกำลังเดินไปหนูจะฆ่ากาแฟ กาแฟตายเลยกาแฟตามหนูไม่ทันหรอกหนูตามหนูไม่พ้น อุ้ย คือ คือฉันน่าเจอศพตรง เออ ตรงห้องอะไรก็ไม่รู้ ตรงที่เป็นห้องสุสานน่ะ
อ้าว โอ้ quest ก็ไม่ได้ทำโดนฆ่าซะก่อน
เอาทำไมเพื่อนหนูทำไมเพื่อนโดนฆ่า เพื่อนใครอ่ะ เพื่อนเราไง ไม่แต่ไม่แต่ว่า
ไม่แต่ว่าเราคิดว่าสิบหกอ่ะน่าจะเป็นเพราะสิบหกอ่ะฆ่าเอลิพอร์ตเอง
คนมั่วและเสา ข้าจะเป็นได้ไง ฉันเดินมา แล้วฉันก็เจอศพ แกมั่วเลยอะ แกมั่วว่ะ โอ้โห ฉันไม่ได้เป็นนะบอกเลย ไม่แต่ว่าแต่ว่าสิบหกเป็นก็สงสัยจะเป็นสิบหกอ่ะ ฉันไม่ได้ อะอะอะ นั่นไงวะฉันนะเว้ยเย้ เอาอะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห ก็บอกเองยังหวดมั่วโอ้ย แล้วหวดมั่วกันทำไมอ่ะโอ้ย จบโคตรไวเลยเกมเนี้ยเนาะ เออจบไวมากเนาะ แบบโคตรไวอ่ะ แม่งสิบหกแม่งเป็นโจ๊กเกอร์เว้ย แม่งโคตรเนียนเลย ก็ฉันเนียนอยู่แล้วว่าก็ฉันอยากเป็นโจ๊กเกอร์ไปอีกอ่ะ โอ้แกเนียนไม่ได้นะ แกตายแน่ต่อไปอ่ะฆ่าเลยฆ่าเลย แต่ฉันน่าจะเป็นลูกเรือ โอเค โอ้ยอยากเป็นฆาตกรอ่ะสมมติว่าฆาตกรหมดแล้วมั้งว่ามันมาห้าตาเนี่ย จักรพันธ์อีกแล้ว จักรพันธ์ไปกับใครไปกับใครนอกจากไม่ใช่ไม่ใช่เซาอะนะ ไปกับสิบหก โอ้ย เอาแล้วทีมเดิมนี่ประเด็นอะ ไปกับสิบหกด้วย สิบหกสิบหกสิบหก สิบหกสิบหกสิบหก เพื่อนฉันเล่นนั่นแหละแต่ฉันแบบ แต่ฉันน่ะพูดเสียงเฉยๆค่ะทุกคนว่าฉันเป็นคนพูดเสียง จริงๆอะเพื่อนไม่ได้พูดแหละฉันพูดเอง ฉันพูดเองโอ๊ย เอา โอ้โหจิ้งฟ้าออกมาจากยานไป จิ้งฟ้าอะไร แกฆ่าฉันต่อหน้าต่อตาเลย เขาไม่ได้เป็นอ่ะเขาแก้ไฟเขาแก้ไฟเดี๋ยวมันก็ตายเอง ไม่ไม่จิ้งฟ้าอย่า เพราะเราเห็นจิ้งฟ้ามันเหมือนจะแก้มันเหมือนไม่ได้แก้ไฟเว้ยมันเหมือนจะแบบมันจะเสกใครคนหนึ่งอ่ะ อ้าวไอ้สิบหก หัวฉันทำไมสงสัยจิ้งฟ้าอย่ามาสงสัยผมเลยผมไม่ได้เป็น แล้วหัวฉันเพื่ออะไรวะ
อ้าว
เอ้าเป็นได้ไงอ่ะ ข้าเองรีพอร์ตเองเหรอ
เออใช่มั้ง
เฮ้ สูญเสียไปแล้วนะสิบหกสงสารมากอ่ะ โอ้ยฉันต้องไม่พลาดเด็ดขาดนะตอนนี้มีโอ้โหไคจูโหยากแล้วยากแล้ว สแกนในมือดีกว่าจะได้ดูไม่เป็นลูกเรือฉันไม่แก้ดีกว่า แล้วก่อนส่งเขาจะมาคนมาแล้วค่อยแก้ คนที่เป็นไคจูเนี่ยคือใครนะ อุ้ยอุ้ยคุณมาคุณมา ไอ้สาวแก้ตรงอื่นสิ โอเค อุ้ยเทวดาเทวดามา <coughs> จริงว่าคนที่เอา โอ้ยจะปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ เอากาฟิลกับสิบเก้ามาไอ้เสาตาย เอา เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมจิ้งฟ้าตายเองอ่ะทำไมเสาตายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าน้องอาร์มกับเจ้าว่าน่าจะ น่าจะฆ่าพร้อมกันหรือเปล่าแล้วก็ตายแล้วก็ตายด้วยกัน
น่าใช่มั้งตอนนี้เรางงอยู่เลยว่าใครเป็นอ่ะ <coughs> คือตอนเนี้ยฉันเหลือไคจูเว้ยไคจูน่าจะเป็นคิดว่าไคจูน่าจะเป็นกาฟิลไม่ก็ไม่ก็สิบแปดอ่ะเพราะว่าเราทำ quest ด้วยกัน แต่เราไม่ได้เป็นนะฉันก็ไม่ได้เป็น เอาแล้วสีฟ้าได้ได้ไง
มันตายเพราะว่ามันมันเป็นฆาตกรไงไอ้ซอมมันฆ่ามันน้องอาร์มก็ฆ่าคืนแล้วมันก็ตายพร้อมกัน
โอ้ยไม่มีไม่ไม่มีทางไปอย่างนั้นหรอกกาแฟ โอ้โห เอาไงดีนะ เออไคจูเนี่ยน่าจะเป็นกาฟิลไม่ก็สิบแปดไม่ก็เทวดา เพราะว่าสามคนเนี่ยเหมือนไม่เหมือนไม่มาเลยอ่ะ ส่วนสามคนนี้ก็มาด้วยกันก็มีกาแฟเจ้าชายแล้วก็เรา มาด้วยกันอ่ะ แต่เราก็มานะ <coughs> เอากาฟิลได้เหรอเราก็มา
เออกาฟิลมาด้วย
อ่ะแค่กาฟิลด้วย ถ้ากับคนที่เป็นน่ะน่าจะไม่อ้าวโอ๊ยว่าเราทำไมอ่ะ โอ้โห
ไม่สิบสิบเก้าแล้วจะเป็น
ฉันไม่ได้เป็นโอ้แกมั่วแล้วฉันแกมั่วแล้ว แล้วหัวทำไมอ่ะ แกมั่วมากอ่ะ ก็ <coughs> ก็ตอนนี้ก็เอาทำไมต้องใช้ไม่โดนล่ะ โอ้ย ดูดิมันมีคนมาโดนระเบิดท่ออ่ะฉันตายเลยเห็นไหมเพราะมึงคนเดียวมึงเอาระเบิดท่อมาทำระเบิดท่อเนี่ย ฉันว่าเจ้าชายเป็นเซนไคจูอ่ะ ว่าตอนนี้ไม่ใครมันมีมันเหลือใครอ้าว <coughs> เอ้า
ขอโทษทีนะ ฉันเป็นนายอำเภอเอง ฉันฆ่าสิบแปดเพราะสิบแปดน่าจะเป็นไคจู
อ้าว โอ้โห ผู้ฉลาดอะ ไอเสา อะไร
อะไรมึง
ไอเสาอะ คือเสาอะเขาเขาฆ่าเสาใช่ปะ อะไรใกล้ต่อจิ้งฟ้า เขาฆ่าเสาเสร็จ อยู่ดีเสาก็ฆ่าเขาคืนอ่ะด้วยการเอาระเบิดท่อมาโดดอ่ะ โอ้ โอ้ยสนุกอ่ะ เออทำไมเสานิสัยไม่ดีอ่ะ เอา
เอาก็นึกว่าจิงฟ้าต้องเป็นสิจิงฟ้าก็เป็นจริงๆไหมล่ะ
โอ้โห เกมมั่วแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องจบคลิปก่อนค่ะบ๊ายบาย ก็ก่อนจบคลิปก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะที่สำคัญที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปเล่นกับเพื่อนฉันด้วยอ่ะ เพื่อนฉันมีอยู่เก้าคน มาบ๊ายบาย